สวัสดีค่ะอ่าวันนี้นะคะทางบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมและทาง Hioki ไทยแลนด์ค่ะ ได้มาร่วมงานกับทาง iEVTech ค่ะ ที่ศูนย์สิริกิติ์แห่งชาติค่ะค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปในงาน เราจะทำอะไรบ้างค่ะอ่าฝั่งทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นการจุดลงทะเบียนจุด register ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ ทุกท่านจะได้อ่าใบอันนี้แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้างานที่ตรงนั้นได้เลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าบูธ Hioki ของเราวันนี้จัดอยู่ที่ล็อกไหนค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ ที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้ว เราก็เอา คิว อาร์ code สแกนแล้วก็เข้างานได้เลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็สแกน คิว อาร์ code เข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอ่าทางบูธของเราจะอยู่ที่ล็อกไหนค่ะ อันดับแรกจะให้ทุกท่านค่ะ สังเกตตรงที่พื้นได้เลยค่ะ ของเรานะคะจะอยู่ที่ล็อก D ค่ะ แล้วก็เดินไปที่โซนล็อก D ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาได้เลยบูธเราจะอยู่ตรงแถวสุดท้ายของล็อก D ส่วนบรรยากาศในงานจะอ่าคึกคักประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงอ่าบูธของเราเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าสังเกตทางขวามือค่ะ จะเป็นบูธของทาง Hioki ที่จะร่วมกับทางไฟฟ้าอุตสาหกรรมค่ะสำหรับในบรรยากาศในบูธเราจะมีคึกคักประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่อ่าต้องการมาในงานนะคะ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ สามารถเข้ามา register แล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่เรามาจัดจำหน่ายวันนี้ได้เลยค่ะ